รีวิว Haribo หน้าตาแปลกๆ
Haribo Confettis. I like very much one after the other.
เห็นแล้วนึกถึงไอ้เนี่ยสายไฟอ่ะเวลาเราตัดสายไฟอ่ะ อืมอร่อยแปลกดีแปลกดี
อร่อยรสส้มของม้าที่ม้าทานอ่ะ
ป๊าบอกว่าไอ้ดำๆมาเนี้ยเขาเรียกว่าลักคุส มีความเหมือนกะละแมเนี่ยนะ
Berries I like most. Inside the jelly and outside a little bit crunchy.
หวานมากแต่ก็ชอบ
อื้อหือ หวานจัด
กินผลไม้มีประโยชน์ หวานฉ่ำ
Picoballa! A little bit like chewing gum.
เหมือนกินลูกอมอ่ะ
อันนี้คือหน้าตาเหมือนขนมในห้างอ่ะ อันนี้ส่วนตัวชอบมากกว่าอันที่เป็นเบอร์รี่นะ
อืมเหมือนหมากฝรั่งจริงด้วย
Sour skeleton. Oi.
เปรี้ยว
กินหัวเลยอื้อหือเปรี้ยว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 
ใครสายเปรี้ยว เอาเลยค่ะ
Peaches. Very tasty.
อันนี้อร่อยไม่หวานมาก
กลิ่นพีชชัดมากไม่ใช่เป็นเยลลี่หนืดๆนิ่มๆอร่อยค่ะ
Haribo Schnecken I had already when I was a child. Dee, dee, dee. You can see.
แยกหา มันเหมือนยา
คนแก่กินอร่อย
มันผิดแปลกกับคำว่าขนมหวานมาก
Ballistics I've never seen before. Wait, electric cable.
หวานสะใจ จอร์จจำได้ไหมอันไหนอาหารคนอันไหนอาหารหมา